The Artist of the Week แนะนำงานเพลงใหม่ล่าสุดจากศิลปินไทยไม่จำกัดค่าย และศิลปินในรอบ 7 วันที่เราอยากแนะนำในสัปดาห์นี้ ได้แก่
อยากจะทำให้เธอได้ลืมทุกสิ่ง สิ่งที่ฉันได้เผลอพูดไป ด้วยความเข้าใจผิดคิดว่าเธอน่ะก็คงคิดอย่างฉัน ก็ไม่รู้ว่าเธอรู้ตัวหรือเปล่า อาจจะเป็นเพราะเธอแกล้งกัน ที่ให้ความหวังกับฉันที่ดีต่อกันมันเกินไปไหม เพื่อนร้ายของเธอมันมีคำถามในใจ ถ้าไม่ได้ร้ายทำดีกับฉันทำไม เหมือนว่าเธอสนุกมันที่ได้เห็นคนหวั่นไหวแล้วยอมสารภาพทุกเรื่องในใจ แค่เธอกลับไม่รักหรือที่เป็นกันแบบนี้แค่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้น ขอโทษที่เพื่อนเลวอย่างฉัน มันเข้าใจผิดคิดไม่ดีกับเธอ จากวันนี้จะได้เข้าใจทุกอย่าง อยากให้เธอได้อธิบายให้ฉันเข้าใจว่าเธอไม่เคยไม่คิดอะไรกับฉัน เรื่องที่อยากให้เราเป็นเพื่อนอยู่ อยากจะรู้ว่าเพื่อนที่ไหน ที่ให้ความหวังกับฉันที่ดีต่อกันมันเกินไปไหม เพื่อนร้ายของเธอมันมีคำถามในใจ ถ้าไม่ได้ร้ายทำดีกับฉันทำไม เหมือนว่าเธอสนุกมันที่ได้เห็นคนหวั่นไหวแล้วยอมสารภาพทุกเรื่องในใจ แค่เธอกลับไม่รักหรือที่เป็นกันแบบนี แค่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้นขอโทษที่เพื่อนเลวอย่างฉันมันเข้าใจผิดคิดไม่ดีกับเธอ
เป็นได้แค่เพื่อนเองที่เธอเป็นคนกำหนดจะเหมือนกับเครื่องเกมที่เธอเป็นคนกดโอเคฉันจบตั้งแต่เธอบอกว่าฉันเป็นคนโปรดและแฟนก็ภารกิจที่เธอไม่เคยปลดฉันเป็นเหมือนเซิร์ฟสเก็ตเธอแค่ถ่ายรูปและทิ้งมันไว้ที่ลานอีกแล้ววานเมื่อวานนี่ลาอีกแล้วทำตัวแอ๊บแบ๊วขึ้นมาอีกแล้วพูดยังเสียงใสซะยิ่งกว่าคาลิมบาเธอเอาแฟนใหม่มาอวดเธอบอกว่าซันนี่มา เธอมึงลิ้นทองซะยิ่งกว่าซาลิกา พอพี่เป็นเอลชาโบเธอเลยชอบแกงเอวมาใช่ไหมมันเป็นเพราะแค่น้ำปิดหรือเป็นเพราะเธอที่ทำหวั่นไหวฉันไม่ได้รู้สึกผิดจะเอาให้ตายกันเลยใช่ไหมสูญเสียไปมากเท่าไหร่กับความโกรธแค้นที่อยู่ในใจตอนนี้เธอแค่ต้องการจะใส่สีหรือไม่ก็ตีไข่เธอเล่นกับศักดิ์ศรีเธอแค่ต้องการจะบอกว่าใครใหญ่เธอเหมือนกับเด็กที่ติดของเล่นชอบเอามันมาและ hit the floor ไม่ว่าตัวกูจะทำเป็นเข้มแต่ I'm a sucker for love
เพื่อนร้ายของเธอมันมีคำถามในใจ ถ้าไม่ได้ร้ายทำดีกับฉันทำไม เหมือนว่าเธอสนุกบางที่ได้เห็นคนหวั่นไหวแล้วยอมสารภาพทุกเรื่องในใจ แค่เธอกลับไม่ได้รัก แค่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้นขอโทษที่เพื่อนเลวอย่างฉันมันเข้าใจผิดคิดไม่ดีกับเธอ No no เรื่องที่เป็นกันแบบนี้แค่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้นขอโทษที่เพื่อนเลวอย่างฉันมันเข้าใจผิดคิดไม่ดีกับเธอ
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบนะครับ The Artist of the Week ค่ำคืนนี้นะครับ ผมอยู่กับ 2 หนุ่มนะครับ จากวง MARSDAY ครับผมสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ พี่ออกเสียงถูกไหมฮะ
ถูกครับ
ชื่อวงถูก จริง ๆ ทั้งวงมี 3 คนหรือเปล่าฮะใช่เพราะดูใน Music วิดีโอไป
ใช่ครับทั้งวงมีสามคน อ่า
เป็น 3 คน วันนี้ส่งตัวแทนมา 2 คนนะครับ
ครับผม
ใครชื่ออะไรทำหน้าที่ตำแหน่งอะไรกันบ้างครับผม
ครับผมสวัสดีครับผม First มือกีตาร์วง MARSDAY ครับผม
ครับส่วนผมโฟกัสมือเบสครับ
วันนี้มือเบสกับมือกีตาร์มา
ครับ
ครับผม
แล้วนักร้องไปไหนครับ
นักร้องติดภารกิจ
ติดภารกิจนะครับ
ครับผม
ก็มีทั้งหมด 3 คนเมื่อกี้เราดู Music วิดีโอกันไปนะครับ ก็คือจริง ๆ เพลงนี้มันเคยเป็นเพลงเก่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ของ
ของพี่ๆ Yellow Mellow ครับก็คือเพลงนี้เพลงสนุกมากนะครับเป็น
อ๋อ ครับ
โปรเจกต์ remaster ของ Wake Music ครับซึ่ง
อืม
พวกเรา MARSDAY เนี่ยชื่นชอบเพลงนี้เป็นพิเศษอยู่แล้วก็เลย สนใจที่จะหยิบมาทำเป็น arrangement เป็นแบบของพวกเรา MARSDAY นะครับ
อือหือ อ่า ใช่พี่ไปไล่ฟังของวงเรามาตั้งแต่โอ๊ยเราทำวงกันมาสักเป็นปีแล้วเหมือนกันเนาะ
ครับถ้าทางกับทาง Wake Music ก็จะเกือบปีแล้วครับใช่ไหม
ครับผม
ใช่ครับจะเกือบปีแล้วครับ
เพราะจริงๆเราปล่อยซิงเกิลมาก่อนหน้านั้นด้วย
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ครับ
นับถึงเพลงนี้แม้จะเป็นเพลงเป็นการ remaster ก็จริงแต่ว่าเป็นซิงเกิลที่เท่าไหร่ของเราแล้วครับ
นับเป็นซิงเกิลที่3ครับผม
เพลงที่3แล้วเนาะที่ทำกัน
ครับผม
ก็ line up ก็จะเป็น3คนนี้ที่ทำด้วยกันมาตลอด
ใช่ครับ
ชื่อวง แปลกเหมือนกัน
ครับผม
มาที่แปลว่าดาวอังคารหรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วมารวมกันเป็นมาเดย์นี้ความหมายของพวกเราคือยังไงครับ
โอเคครับต้องให้โฟกัสเล่าครับ
จริงๆ
อ่าฮะ
จริงๆที่มามันง่ายมากครับก็คือตอนนั้นผมยังไม่ได้เข้านะครับตอนนั้นวงมีแค่พี่เฟิร์สกับพี่พีนะครับซึ่งเป็นนักร้องก็คือตอนนั้นเขายังประกวดกันอยู่ครับอยู่ช่วงประกวดก็คือตอนนั้นวันสุดท้ายแล้วที่เขาอัดคลิป
ครับ
จะประกวดครับทุกอย่างแล้วแต่ว่ายังไม่มีชื่อวงครับทีนี้วันนั้นวันซ้อมครับก็คือเป็นวันอังคารพอดีแล้วทีนี้พี่พีเขาก็เสนอชื่อว่าลองเป็นชื่อTuesday
อืม
ไหมแต่พี่เฟิร์สก็ขัดอะไรเงี้ยเพราะว่าชื่อมันก็ดูง่ายเกินไปอะไรเงี้ยครับทีนี้เขาก็เลยเสนอว่างั้นลองเป็น
อือฮึ อืม ครับ
Mars ที่เป็นคำว่าดาวอังคารดีไหมครับแล้วก็มารวมกับคำว่า
อือฮึ
day ก็เลยเกินคำว่า Mars Day ที่แปลว่าวันอังคารอะไรเงี้ยครับเหมือนแบบ
อืม
ใช้คำอื่นแทนอะไรครับเพราะ Tuesday มันดูแบบง่ายไปอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
ก็ดาวอังคารมารวมกับวันก็เป็นอังคารเหมือน
ใช่ครับ
ก็คือ
กัน
ใช่
วันอังคารนั่นแหละครับ
วันอังคารเหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ครับ
ใช่แต่เป็นการสะกดเป็นการเอาคำมารวมกันใหม่นะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
รวมตัวกันมานานยังครับทั้ง3คน
คือถ้านับถ้าถือกำเนิดมาเซเนี่ยก็ประมาณ3ปีได้แล้วครับ
อือหือ
ครับที่มีชื่อนี้เกิดขึ้นมาแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็
ครับ
ผมกับพี่เนี่ยเป็นเพื่อน ร่วมรุ่นนะครับก็คือตอนนั้นอยู่ม.6
อือหือ
ฮะส่วนโฟกัสเป็น รุ่นน้องที่เป็นนักดนตรีผมกับโฟกัสเนี่ยเป็นนักดนตรีประจำโรงเรียนพอดีก็เลย
อืม
พอหลังจากแข่งงานนั้นเสร็จเนี่ยก็ผมกับพี่เนี่ย อยากจะทำเพลงมากกว่าการประกวดละก็เลยดึงโฟกัสมาครับเพราะว่า
ครับ
ผมไม่รู้จักมือเบียดใครแล้วก็เลยดึงน้องมา
อืม อืม
ครับผม
ครับผม
ครับแปลว่าเรียนที่เดียวกันหมดเลย
ใช่ครับ
ทั้ง 3คนคือที่ไหนนะฮะ
เรียนโรงเรียนเทพศิรินทร์ครับก็
อือหือ
ถ้าพีเอสน่าจะรู้จักก็น่าจะรู้จักน้องจีนกับทองเอกครับ
อ่า ใช่ใช่อ๋อสองคนนั้น
อ๋อ ครับผม
สองคนนั้นเป็นรุ่นน้องแน่นอน
ใช่ครับรุ่นน้องแน่นอนครับตัวแสบฮะ
นะฮะ อ๋อที่นี่แปลว่านักดนตรีเก่งๆเยอะเหมือนกันนะเพราะพี่ไปไล่ฟังเพลงเราตั้งแต่ ลงปล่อยในช่องตัวเองแล้วก็มาปล่อยในของ Wake Music มาร่วมงานกับทาง Wake ได้ยังไงบ้างครับตอนมาที่นี่
โฟกัสอยากเล่าไหม
อือฮึ
ได้ครับ แต่ว่าจะเป็นมุมมองแบบมาฟังทีหลังครับก็คือ
<laughs> ได้เลย อือฮึ
ผมตอนนั้นผมยังไม่รู้เรื่องการส่งเข้าค่ายหรืออะไรครับก็คือพี่ๆเนี่ยเขาจะทำเพลงสต็อกไว้อยู่แล้วแล้วส่วนผมเนี่ยตอนนั้นจะเป็นแค่หน้าที่แบบว่าพี่ๆเขาส่งเพลงมาแล้วผมก็อัดเบสกลับไปอาจจะยังไม่ได้มีแบบส่วนร่วมในการคิด
มันเวทกลับไป
แบบหน้างานขนาดนั้นครับก็คือจะเป็นอย่างนั้นแล้วคือทีนี้ตอนนั้นครับ
อือฮึ
Wake Music เขาเปิดรับ
Demo
demo อะครับ
อ่
พี่
เปิดรับตัว demo
า ครับ
แล้วทีนี้พี่ๆเขาก็เลยส่งไปครับ แล้วพอส่งไปปรากฏว่าทางค่ายเนี่ยก็ได้รับแบบว่าสนใจครับแล้วก็ติดต่อมาที่แต่ตอนแรกเขาติดต่อไปที่พี่พีก่อนนะครับ
ครับ
แต่ว่าพี่พีเนี่ยคือด้วยความที่เขาทำกิจกรรมเยอะก็เลยไม่ได้ตอบเลยครับไม่ได้ตอบแชทค่ายไปประมาณวันหนึ่งครับ
อืม อืม
จนผมว่า <laughs> เขาน่าจะงงว่าเอ๊ะทำไมไม่ตอบเลยสรุปจะเอาหรือไม่เอาอะไรเงี้ย
ครับ
สุดท้ายเขาได้ไปติดต่อที่พี่เฟิร์สครับก็โชคดีที่พี่เฟิร์สเขาตอบเร็วแล้วก็ตอบเลย
อา ครับผม อืม
ซึ่งก็ได้เป็นการเข้าร่วมค่ายตั้งแต่ตอนนะครับซึ่งผมก็ยังไม่รู้อะไรเลยครับตอนนั้น
อืม ครับ
ใช่ครับ
จนผมค่อยมาเฉลยทีหลังว่าที่มีการทำเพลงเกิดขึ้นส่งให้โฟกัสไปอัดเบสเนี่ยก็คือเป็นการยื่น demo ค่ายครับผม
ใช่
อืม
ใช่ครับ
ซึ่งเพลงที่เรายื่น demo คือเพลงที่เราออกซิงเกิลแรกหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ชื่อเพลงว่า
สิทธิส่วนบุคคล
สิทธิส่วนบุคคลครับ
อันนี้ผมพี่ไปตามดู MV มาแล้วเหมือนกัน จริงๆลายเซ็นเราเริ่มชัดเจนตั้งแต่เริ่มทำเพลงกันมานะสามเพลงนี้อยู่ในทิศทางเดียวกัน
ครับผม
นิยามตัวดนตรีของสไตล์วงว่ายังไงบ้างครับอืม
โอ้
จริงๆพวกเราก็เรียกว่ายังไม่ได้นิยามกันขนาดนั้นคือก็พยายามค้นหาหลายๆอย่าง
อืมใช่ครับ
รวมถึงแบบสไตล์วงเรื่องการแต่งตัวอะไรอย่างนี้ด้วยครับก็ยังค้นหากันอยู่
ครับ
อืม
เพราะว่า
อืม
รู้สึกว่าจะ มีอย่างอื่นที่แบบเราอาจจะยังไม่ลองแต่เราอยากลองอะไรเงี้ยครับก็จริงๆแต่ว่าถ้า
อ่าฮะ อ่า
base on แบบง่ายๆเราน่าจะเป็นวงป๊อปแบบทั่วไปแล้วแบบฟังสบายอะไรง่ายๆแบบแกนหลักเป็นป๊อปอะไรเงี้ยแต่อาจจะมีแบบ
อืม
element อื่นๆของดนตรีแนวอื่นเข้ามาผสมอะไรอย่างนี้ด้วยได้ครับใช่
อืม ครับผมวิธีการทำงานของวงอย่างเช่นเวลาบางวงเขา ทำ demo ขึ้นมาก่อนเนื้อร้องทำนองหรือว่าร้องมาเลยหรือบางวงทำดนตรีมาก่อน
ครับผม ครับผม
ของเราทั้งสามคนเราทำเพลงกันยังไงครับ
ของพวกเรา
ก็ มีทุกรูปแบบแล้ว
ใช่ครับ
อืม
ไม่ว่าจะขึ้นเนื้อร้องก่อนขึ้นทำนองก่อนหรือว่ามาพร้อมกันหรือว่าดนตรีมาก่อนครับผมมันแล้วแต่เพลงเลยครับผม
ใช่ครับ
อืม เอาเพลงแรกดีกว่าเพลงแรกที่เราปล่อยกับทางเวกตอนนั้น
สิทธิส่วนบุคคลนะครับ
ใช่ ตอนนั้นมายังไงครับ
ก็ ตอนนั้นมายังไงครับ
ดนตรีมาก่อนเนาะ
ก็ ใช่ครับเพลงนี้ดนตรีมาก่อนครับก็ เพลงนี้ตอนนั้นผม รู้สึกว่าจะมี inspire อะไรสักอย่างครับ เกี่ยวกับเรื่องความรักของเพื่อนแล้วกันฮะ
อือฮึ
ผมก็เลย อยากทำดนตรีแนวสนุกก็เลยลองขึ้น beat ดูพอเรื่องลองขึ้น beat เนี่ยพีก็มารับฟังเรื่องราวที่ผมแบบว่าอยากให้เขียนเนื้อ
อือฮึ
พีเขาก็เขียนเนื้อเสร็จแล้วก็กลายแบบเพลงนี้เป็นเพลงที่พีเนี่ยเขียนเนื้อค่อนข้างที่จะเร็วมากครับ
อืม
ครับใช้เวลาไม่นานแล้วก็ขึ้นโคจนเสร็จแต่ก็ใช้เวลานานอยู่ฮะกว่าที่จะเป็นรูปเป็นร่างครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮะที่
ใช่ครับ
ทำให้ ผมและ MARSDAY เนี่ยตัดสินใจเข้าค่าย Wake Music เนี่ยก็เพราะว่าตอนนั้นเราคิดว่า เรายังไม่สามารถปล่อยเพลงนี้ให้มันมีความสมบูรณ์มากพอก็คือ
อือฮึ
เราไม่รู้ในการ process mix and mastering เราไม่รู้
ใช่ครับเรื่องคุณภาพในตอน
อืม
ครับ
ท้ายอะไรเงี้ย
ครับ
จนมาอยู่กับ Wake Music เนี่ยก็คิดว่าเป็นการปล่อยคุณภาพของเพลงนี้ที่สุดแล้วครับ
อืมก็คือ
ครับผม
ได้มีการเติมเต็มจากทางค่ายได้มาช่วยทำให้เพลงนี้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นมาถึงจนงานล่าสุดที่เราต้องทำกันเนี่ย
ใช่ครับผม
มันเป็นการ rearrange ใหม่อีกครั้งหนึ่งของเพลงนี้เท่าที่ไปดูต้นฉบับต้นฉบับก็จะมาเพลงช้าๆเลยนะ
ช้าเศร้าแล้ว
ใช่แล้ว
ช้าๆเศร้าๆมาเลย Yellow Mellow ใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช่ครับผม
ซึ่งเป็นเพลงที่ประสบความสำเร็จ มากๆเหมือนกัน
ครับ
การที่เราจะต้องเอามาทำใหม่เราตีความยังไงบ้างว่าทำไมของเรามันออกมาเป็นแนวคึกคักขึ้น
อ๋อ
ดูจากตัวเพลง
ถ้าความคิดแรกในหัวนะครับก็ประมาณว่าถ้าเราจะทำให้เศร้ากับเขาเนี่ยก็คงยากครับ <laughs> ก็คงยากกว่าที่จะทำ ก็เลย โฟกัสก็ช่วงนั้นอยากทำเพลงสนุกพอดีก็เลยเปลี่ยนเป็นเพลงสนุกซะเลย
ใช่ครับ
ครับ
ตามชื่อเลยนะครับสนุกมั้งนะครับ
ใช่ครับ
อืม
ทีเนี้ย สำหรับ ต้นฉบับเนี่ยก็จะให้อารมณ์ที่แบบว่าอะไรนะโฟกัส
อารมณ์แบบว่าแบบเศร้าๆแบบตามสไตล์อะไรเงี้ยครับก็แบบว่าอย่ามาเล่นกับความรู้สึกอะไรครับ
อืม
นะครับ
ถึงจะบอกว่าเป็นแค่เพื่อนแบบมันสนุกมั้งอะไรครับแต่ถ้าแบบเวอร์ชันเรามันก็จะแบบออกแนวแบบประชดประชันอะไรครับเฮ้ยมันสนุกมากเหรออะไรเงี้ยที่เป็นแค่เพื่อนอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นมันแบบเปลี่ยน
อ่า ครับ อือหือ
mood ไปเลยครับ
ใช่ซึ่งมันมีการแต่งเนื้อเพิ่มมีการ featuring ด้วย
ใช่ครับผม
ครับผม
อ่า เล่าถึง part ตรงนี้หน่อยตรง part แรปนี่จะเป็นเจ้าตัวเขาแต่งมาเองใช่ไหมฮะ
ใช่เลยครับ
ชื่อว่า
อันนี้เป็นพี่ฮันซิกนะพี่รุธฮันซิกจากค่าย Wake Music เหมือนกันครับก็ใช่ครับก็ได้เข้ามา
อ่า
feat ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งในตรงจุดเนี้ย มีการคุยกันยังไงในการทำเพลงร่วมกันครับ
จริงๆพวกเรากับพี่รุธเนี่ยครับก็คือสนิทกันอยู่แล้วครับก็คือพี่รุธเนี่ยเขาเป็นทีมงานของทางค่ายด้วยอะไรเงี้ยครับก็คือเราสนิทแล้วก็รู้จักกันอยู่แล้วครับวิธีการทำงานก็ค่อนข้างง่ายครับแล้วก็ใช้เวลาไม่นานเลยครับก็คือพวกเราเนี่ยทำเพลงแล้วก็ให้พี่รุธแบบว่าทำท่อนไว้ให้พี่รุธแกเข้ามา feat นะครับแล้วก็ส่งไปให้พี่รุธแล้ว พอพี่รุธเขาลองเป็นโครงร่างมาก่อนครับเป็นแบบ demo มาก่อนซึ่งพอเอามาผลปรากฏว่าพวกเราก็ชอบเลยครับผม
อืม
ก็ไม่ได้แบบว่าแก้ไขหรือปรับปรุงอะไรเลยครับก็คือชอบตั้งแต่นั้นเลยครับเพราะว่าเราก็
ครับ อือฮึ
ชอบผลงานของพี่รุจอยู่แล้วครับ
ครับผม
ใช่ครับ
การบันทึกเสียงเพลงนี้ทำกันยังไงฮะอัดกันที่ไหนบ้าง
การบันทึกเสียงครับส่วนใหญ่จริงๆจะเริ่มจากแบบว่าพวกเราทำกันเองครับหมายถึงแบบว่าเริ่มแบบในห้องนอนพวกเราอะไรเงี้ยครับแล้วก็ เรียกว่าส่วนใหญ่เลยไหมที่เราใช้มาจากแบบตั้งแต่
ใช่ครับ
demo เลยครับใช่ครับ
อืม
มีเว้นแค่เสียงร้องกับเสียงพี่รุจนะครับก็
ใช่ครับ พวกเสียงอัดร้องอะไรเงี้ยครับก็จะ
อือฮึ
จะอัดที่ค่ายที่สตูนะครับ
ใช่ครับ
ก็เพื่อคุณภาพที่สุดนะครับ
อือฮึ
ใช่
อย่างเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเราเพิ่งฝึกทำเพลงกันได้ประมาณ1ปีเนี่ยเนาะแล้วเรื่องการ mix mastering ที่แบบตอนแรกเราก็ยังไม่รู้วิธีการจะจบงานณปัจจุบันมีใครมาช่วยงานตรงนี้ครับในทำให้มันดีขึ้น
อ๋อก็
อืม
ยกความดีความชอบให้พี่สองครับพี่สองซองลีครับแห่งเวสสตูดิโอครับ
อา อ๋อ
ใช่
ก็
คนนี้เก่งอยู่แล้ว
สุดยอดฮะ
ครับ เพราะนี่ก็ล่าสุดว่ามันมีเพลงให้พี่หนึ่งเพลงเหมือนกัน
อ๋อขอบคุณครับ
อ๋อครับผม
เดี๋ยวจะปล่อยเร็วๆนี้นะครับ
อ๋อติดตามเลยฮะ
อ่า
นะครับ
ครับ
อ๋อเก่งมากสองลีเรานี่เองนะครับมาถึงการทำเพลงนี้เมื่อกี้พอจบเสร็จแล้ว มีปล่อยมิวสิกวิดีโอออกมาด้วยเพราะว่าเห็นหลายๆเพลงที่ทางค่าย Rearrange Remaster มาใหม่เนี่ยก็จะมีมิวสิกวิดีโอออกมา อันนี้ก็จะดูแบบแนวสนุกสนุกกวนๆหน่อยนะ
ครับผม
ใช่ครับ
เป็นยังไงเล่าบรรยากาศของการทำงานใน MV เพลงนี้ให้ฟังหน่อยฮะ
ครับผมอย่างแรก การที่เราถ่าย MV นะครับรู้สึกร้อนมากครับโอ้โห ร้อนแบบร้อนสุดครับกันนะ
กลางสนามกันเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าเพื่อภาพที่สวยงามก็ยอมทนฮะ
ไปถ่ายกันที่ไหนครับวันนั้น
ไปถ่ายที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับมหาวิทยาลัยของนักร้องนำครับ
อือหือ อืม
ตอนนั้นมีสถานที่สวยๆก็เลยคิดว่า
ครับ
อยากจะลองไปถ่ายที่นั่นดูครับผมก็พอได้ภาพที่อย่างในมิวสิกวิดีโอเนี่ยก็พอใจครับ
ใช่ครับ
ครับพี่ไปดูรายละเอียดถึงขนาดที่ว่าเอ๊ะทำไมคนตัดต่อมันชื่อคล้ายๆกับคนมา featuring หรือเปล่า
อ๋อใช่
<laughs> อ๋อ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่เลยครับ
เลยครับ
ก็คือ ที่เป็นแรปเปอร์ที่มา featuring กับเรานี้ก็คือเป็นคนตัดต่อ MV
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เองด้วย
เป็นทีมงานของทางเวกอยู่แล้ว
เวกอยู่แล้วครับ
โหเก่งหลายอย่างนะคนนี้แล้วแร
ใช่ครับ
สุดยอดครับ
ปเจ๋งมากนะฮะ
อ๋อ
ครับผม
พี่ฟังแล้วแบบมันเข้ากับเพลงแล้วก็ทำให้เพลงนี้มันดูมีอะไรมากขึ้น
ครับผม นี่ฮะ
นะครับมาพูดถึงตัวของวงเราบ้างหลังจากนี้จะมีซิงเกิลใหม่ๆกันหรือยังตอนนี้ทำเพลงกันบ้างหรือยังครับ
ครับผม
อ๋อมีทำเพลงกันไว้แล้วครับก็อยากให้ติดตามกันดูนะฮะรับรองว่าก็เป็น MARSDAY ครับ
ใช่ครับ
ถ้าพวกคุณชอบ MARSDAY ก็น่าจะชอบเพลงต่อๆไปของพวกเราครับ
ใช่ครับ
แปลว่าวางแผนไว้แล้วว่า คิดว่าต้นปีหน้าได้ฟังไหม
คิดว่าอาจจะอาจจะนะครับถ้า
อือฮึ
ไม่มีอะไรมาสะดุดนะครับก็น่าจะทันครับผม
ครับ อ่าฮะจริงๆตอนนี้เราวางแผนวงไว้ยังไงบ้างครับหมายถึงว่าทำซิงเกิลไปเรื่อยๆหรือว่าคิดจะทำอัลบั้ม หรือว่ามองยังไงในการปล่อยเพลงณปัจจุบันครับ
อ๋อ
อือฮึ
พวกเราเพิ่งคุยกันไปแล้วว่า
จริงๆจริงๆก็มีที่แอบคุยกันบ้างว่าเอ๊ะอาจจะแบบอยากทำมันเป็น EP อัลบั้มอะไรอย่างนี้ก่อนครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นซิงเกิลก็ตอนนี้กำลังคุยๆกันอยู่ครับ
อืม
ครับ
ใช่ครับ
ครับผม อือฮึ
อนาคตก็รอติดตามครับผม
ได้ครับ จะมีให้เราดูสดๆกันเมื่อไหร่บ้างครับตอนนี้หรือว่าติดตามดูตารางการเล่นหรือว่าการปล่อยเพลงต่างๆของวงได้ทางไหนบ้างครับ
อ๋อติดตามได้ที่Instagram เลยครับ marsday.official ครับแล้วก็
อือฮึ
Facebook YouTube นะครับMARSDAY ครับผมหรือไม่ก็ที่ทาง Wake Music ครับติดตามได้เลยครับผม
ครับ
ก็จะมีแฟนของพวกเราอยู่ครับผม
อืม
ใช่ครับ
อ่าฮะในโปรเจกต์ Remaster เนี่ยมีศิลปินทั้งหมดกี่เบอร์ครับพอเราพอจะรู้ไหมฮะ
จริงๆเรียกว่าศิลปินของทุกคนในเวกเลยครับ
ก็จะของทุกคนใน
อ๋อ
ใช่ครับ
เวครับตอนนี้ก็มีหลายเพลงแล้วเนาะก็
อยาก ใช่ตอนนี้ก็ที่ คุณทำไปให้
โอเคครับก็มี
อ๋อนี่ไปทำให้คนอื่นด้วย
ใช่ครับก็มี
ใช่
อ่าฮะ
ของพี่ชามกครับทำของ
งอ
ใช่
ทำของทั้งสองเพลงของเยลโล่เลยฮะ
ครับ อือฮึอ๋อนี่ก็เราก็คือได้ทำเบื้องหลังของในค่ายด้วย
แล้วก็
ใช่ครับ
อ๋อก็ถือว่าเป็น เป็นโอกาสที่ดีด้วยในการ
ครับได้โอกาสที่ดีมากครับ
นอกจากจะ ทำได้ทำเพลงตัวเองแล้วได้ประสบการณ์ในการเป็นโปรดิวเซอร์กันไปด้วย
ครับผม
นะครับโอเคยังไงก็ฝากโปรเจกต์ของWake Music ด้วยแล้วกันนะครับ Remaster แล้วก็ฝากน้องๆวง MARSDAY นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวงที่เรียกว่าทำเพลงได้มี สไตล์เป็นของตัวเอง แล้วก็น่าติดตามอยู่นะครับ ใครที่ยังไม่เคยฟังเพลงพวกเขานะครับ ชาว BananaMaxTV ไปตามกันดูได้ทุกช่องทางเมื่อกี้ที่น้องกันบอกนะครับอ่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณ ทั้ง 2 คนซึ่งเป็นตัวแทนของ 3 คน
ครับ
นะครับที่มาในวันนี้นะครับที่มาเยี่ยมเยือนพวกเรา BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ เดี๋ยวเทปหน้าเราจะเจอใครกันต่อ The Artist of the Week ติดตามได้ที่นี่นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ